สวัสดีครับ กับบรรยากาศฝนตกนะครับ ซึ่ง พายุโนรูเข้านะครับ ก็อาจจะทำให้สาวๆหลายคน เกิดอาการเปล่าเปลี่ยวเดียวดายเปลี่ยวกายเปลี่ยวใจนะครับ ผมก็ขอแนะนำตัวผมนะครับ มาเชเต้ ตำนานนานครับ เพราะผมรับงานเอ็นนะครับ สาวไหนสาวเล็กสาวใหญ่ เปล่าเปลี่ยวกายใจ ก็ ทักมาหาผมได้นะครับ ก็มาเข้าเรื่องอะไรนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูวิธีการประกอบ ชุด แผ่นคลัตช์ของเจ้า cbr150 นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ได้ผ่าเครื่องล้างก็จะมาประกอบก็เลยถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็มันจะมี อุปกรณ์ในการ อะไรของมันนะครับ ก็มันจะมีตัวนี้แล้วก็มีแหวนนะครับขัด ก่อนอื่นที่จะประกอบก็คือให้เรา เช็คก่อนนะครับไอ้ขอบเนี่ย บางทีมันสึกไปเยอะแล้วขอบมันนูนขึ้นมาเนี่ยอาจจะไปยันกับแผ่นเหล็กของคลัตช์นะครับก็ทำให้คลัตช์มันลื่นหรือว่าเกาะไม่ติดนะบางคน ช่างมือใหม่บางทีอาจไม่ได้ดูตรงนี้ก็คือมัน นูนขึ้นมาเยอะแล้วแผ่นคลัตช์มันกดไม่ถึงนะบางทีมันยันกันทำให้คลัตช์ลื่นได้นะครับก็พิจารณาด้วยนะครับก็ถ้ามันนูนก็คือให้ใช้ตะไบถูนะครับหรือว่ากระดาษทรายถูให้เนื้อมันเท่ากันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือ ถ้าเริ่มก็คือมันจะเริ่มได้2อย่างนะครับบางคนอาจจะเริ่มต้นจากตรงนี้ใส่ชุดนี้เข้าไป บางคนอาจจะไม่ถนัดหรือว่า จะถนัดใส่อย่างนี้ก่อนนะครับ แต่ก่อนจะประกอบก็คือ ให้เราหาจุด ตรงนี้มันนะครับ มันจะมี จุดที่ว่า เนี่ยครับเฟืองครอบเข้าไปตรงนี้ใช้ได้ครับถูกต้องครับนะบางทีจะมีจุดที่ว่านี่ครับเฟืองไม่ขบกันนะครับเฟืองยันกันอย่างเงี้ย คลัตช์ก็ไม่ทำงานนะครับบางที คลัตช์ก็ลื่นได้นะครับ ให้เราทำการ หาเนี่ยครับ mark ใส่เข้าไปเลยครับ ก็ ใส่เข้าไป ก็นี่ครับเข้า เข้าแล้วก็นี่ครับให้เราหา mark ไว้เลย อย่างเช่นในนี้มันมี mark ตัวนี้ใช่ไหมครับให้เรา mark ตัวนี้ไว้เอาปากกาหมึกซึมเมจิกอะไรมาขีดไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำการ mark ไว้ครับ ซึ่งง่ายต่อการประกอบตอนเวลาเราใส่แผ่นคลัตช์ไปหมดแล้วนะครับ เราจะได้รู้ได้ว่าจุดนี้มันเข้า เฟืองจะได้รู้เพราะว่าเราวัดไว้แล้วนะครับก็ โอเคครับ ง่ายๆนะครับ ก็เริ่มมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้มันจะมี ชุดแผ่นคลัตช์เนี่ย มันจะมี แผ่นเหล็ก นับดูก่อนกี่แผ่น4หรือ5เนี่ยนะครับ4 1 2 3 4อันนี้ผมใส่น้ำมันไปแล้วนะครับเพราะว่าการประกอบคลัตช์เนี่ยให้เราใส่น้ำมันพรมไว้ก่อนก็ได้ครับยิ่งดีครับเพราะว่า เราจะไปรอใส่ตอนเราประกอบเครื่องเสร็จนี่บางทีคลัตช์มันแห้ง มัน ไม่มีน้ำมันไปเลี้ยงครับบางทีอาจจะทำให้คลัตช์ไหม้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ มาครับ ก็เริ่มเลย ไอ้เจ้า CBR เนี่ยมันจะมีชุดคลัตช์แผ่นอยู่1 2 3 4แผ่นใหญ่นะครับก็จะมีแผ่นเล็กแผ่นหนึ่ง นี่คือ5แผ่นนะครับอันนี้แผ่นใหญ่เป็น4แผ่น ก็ให้เราเริ่มจากนี่ครับมันจะมีแผ่นเหล็ก2แผ่นนี้ ก็คือ จะมีแผ่นนูนใหญ่นะครับแผ่นเหล็กใหญ่กับมันจะมีแผ่นเหล็กสปริงนะครับมันจะโค้ง ดูรู้เลยครับมันจะเด้ง ให้เราใส่ไอ้แผ่นนูนใหญ่ไปก่อนนะครับ นี่ครับแล้วก็เสร็จ ให้เราใส่ไอ้โค้งเนี่ย ให้โค้งขึ้นนะครับมัน จะบานขึ้นเหมือนถ้วยเนี่ยครับ ให้ใส่ขึ้นอย่างนี้นะครับอย่าใส่ลงอย่างนี้นะครับ แต่ มันจะใส่ได้2แบบนะครับ จากเท่าที่ดูมาเนี่ยครับ นี่พูดแล้วใส่ตัวไหนยังไงดีครับ ก็ใส่อย่างนี้ก็ได้ครับ แต่นะครับใส่ขึ้นเนี่ยครับ มันดัน ไอ้อย่างนี้ดันดีกว่าครับมันจะใส่ขึ้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่ารอยมันจะดันอยู่อย่างนี้แหละ เพราะจะมีแผ่นเหล็กใหญ่ตัวหนึ่งนี่ จะมีรอยร่องคือมันจะยันตัวนี้ ตัวแผ่นเหล็ก นี่ครับ ก็พอเราใส่ไปแล้วนะใช่ไหมครับ ก็ให้เราใส่แผ่นคลัตช์ตัวเล็กก่อนเลย นี่ครับมันจะอยู่ พอดีเลยครับเข้าร่องของเหล็กมันพอดีเลย เข้าร่องของมันนะครับ ก็ให้เราใส่แผ่นเหล็กตามไปนะครับ ซึ่งผมจะใช้แผ่นเก่ารอยเดิมมันนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในพวก ชุด เอาคลัตช์แผ่นใหญ่นะครับใส่เข้าไป อันนี้ผมจะลมน้ำมันมาเยอะแล้ว ใส่สักหน่อย เนี่ยครับตอนประกอบเราถ้าเราชโลมไว้แต่แรกนี่ก็ดีครับ นี่ครับใส่ไปเสร็จก็ตามด้วยแผ่นเหล็กอีกครับ สลับกันนะครับ แผ่นเหล็กกับแผ่นผ้าคลัตช์นี่ครับ แล้วก็ใส่สักหน่อย ใส่ทีละขั้นตอนเลยครับ แต่ผมก็ใส่ไว้แล้วนะครับก็อยากจะใส่ให้ดูอีกครับ เนี่ยแล้วก็ใส่แผ่นเหล็กต่อไป ใส่จนหมดนะครับสลับกันไปเรื่อยครับ แผ่นนี้แผ่นใส่แผ่นต่อไป แผ่นต่อไป แล้วก็ หมดครับ ทีนี้เราก็มาดู แผ่นคลัตช์เนี่ยมันจะอยู่ร่องตรงกันหมดใช่ไหมครับจะมีอยู่แผ่นบนแผ่นหนึ่งเนี่ยครับให้มันอยู่ มันจะเป็นร่องของมันครับ เนี่ยครับร่องนี้เพราะว่า นี่ เราจะให้แผ่นคลัตช์ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ทุกแผ่นจะมาลงนี่หมดแล้วก็เหลือแผ่นสุดท้ายให้อยู่นี่นะครับ แล้วก็จับใส่เลยครับ แล้วก็ตัวนี้ ใส่น้ำมันไปก่อนแหวนรองนะครับต้องมีนะครับ ไม่งั้นมันโหมันไม่ได้ระยะมันนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ตัวนี้ก็ได้ครับใส่ไปก่อนเลยก็ได้ โดยให้เราหา mark นี่ mark ที่ผม mark ไว้นะครับ mark ที่ขีดไว้ เสียบให้ตรงกับ นี่ครับรูตัวนี้มัน จะง่ายมากครับถ้าเราทำอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เรามา นั่งหานี่ก็ บางทีอาจจะไม่รู้นะครับมันบางทีเรามองไม่เห็นข้างในเนี่ยครับ โอเคครับ ดูแล้วก็ ทำการ พอได้แล้วแล้วก็ทำการเสียบใส่ กับ ชุด เดือนคลัตช์นะครับ แม่มัน นี่ครับตัวใหญ่ครับ เสร็จแล้วก็ให้เราจับใส่ไปเลยครับ โดยนี่ครับไล่ แผ่นคลัตช์ เข้าไป ก็ นี่ครับตัวสุดท้ายก็ให้มันตรงกับ ล็อก ล็อกนี้ไม่เหมือนเพื่อนครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เราจะยกได้ มันจะยกคอนได้ เพราะว่าคลัตช์มันจะดัน มันจะ ใช้สปริงขึ้นมาดันนะครับผ้าคลัตช์ นะครับ มันจะดันสปริงจะดึงผ้าคลัตช์มายึดกันนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากำคลัตช์มันจะผลัก ตัวนี้ไปนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง นี่ครับวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นี่โอเคครับถูกต้องครับ เสร็จแล้วก็ ให้เราทำการใส่สปริงครับก็จะมีให้เราดูแบบถี่ล่างห่างบนครับท่องไว้ครับ ใช้ได้ทุกสูตรครับ กับ พวก สปริง วาล์วนะครับ สูตรนะครับถี่ล่างห่างบน หรือใครจะไม่สูตรก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ บอกไปนะครับ ล่างห่างบนทั้งนั้นนะครับ โอเคครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ทำการใส่ครับโดยหันแผ่นนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะเพราะว่าจะมีลูกปืน อยู่ตัวหนึ่ง เวลาเราใส่ไปเราจะมีลูกปืนใส่ไว้ดัน ไว้ วิ่งกดคลัตช์นะครับเวลาเรากดคลัตช์มันจะได้วิ่งตามไปด้วย ลูกปืนตัวนี้ นี่ครับแล้วก็ขันเข้าไป ขันให้แน่นครับพอตึงมือนะครับเพราะว่า ให้พอดีนะครับเราอย่าไปใช้บล็อกลมหรืออะไรขันนะใช้มือเราเนี่ยแหละครับหรือว่าใครมีประแจปอนก็ ตัวนี้ครับได้ครับเพราะว่า เลข8ตัวนี้ไม่ใช่ประแจเบอร์8นะครับเป็นเบอร์10ครับแต่เลข8ตัวนี้คือบอกปอนนะครับปอนในการขัน ว่าอย่าเกิน8ปอนนะ ตั้งไว้8ปอนขันแป๊กก็จบ ถ้าเราขันเกินกำลังของมันที่มันรับได้คือน็อตขาดนะครับ ก็แค่นี้ครับ ก็ ขอจบคลิป วิธีการประกอบ ชุดแผ่นคลัตช์ของ Honda CBR นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่ามาดูว่าผมจะมีอะไรมานำเสนอใหม่ๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ